สวัสดีค่ะ
กราบทักทายสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ มาอยู่กับช่องบ่าวนั่นอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ได้ทุเรียนหมอนทองแซ่บๆอีกคือเก่าสู่พี่สู่น้องกินเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวนั่นได้ทุเรียนหมอนทองมา4กิโลครึ่งเนาะทุกคนเนาะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สาวพรกินไปอันหนึงแล้วทุกคนได้10ภูเนาะทุกคนเนาะ4กิโลกว่าๆเกือบ5โลเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้คิดยากสาวพรว่าเนาะก็เลยบ่าวนั่นก็เลยจัดแซ่บๆมากับ
เดี๋ยว
พลอยใสอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมาพลอยใส สำหรับคนที่เข้ามาก็อย่าลืมนะทุกคนเด้อกดไลค์กด
อันนี้
Subscribe กดไลค์กดแชร์วันนั้นเนาะมานี่ลุยเลยมานี่เอา เดี๋ยว
เดี๋ยว
มาเบิ่งคอยให้ซีเบิ่งนี่
ตอนนี้
เอานั่นวะเอาเลยเอาเลยบาทนี่ โอ้ทุกคน วันนั้นได้มาภูแบบใหญ่ๆเลยทุกคนวันนั้นเลือกลูกใหญ่ๆเลยเนาะคิดอยากกินเนาะทุกคนเนาะบ่ได้กินโดนๆเขากินเท่านึงเขาก็ ใส่เต็มที่เลยเอ้าเฮ้ยเอาที่ไหนนี่ กินแบบ สุดยอดทุกคนหอมสุดยอดเลยเนาะ แซ่บบ่พอใจ บอกท่านผู้ชมดิเนี่ย
แซ่บจนปากบ่ออกอะ
สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดหอม หวาน ไม่ต้องห่วงเลยทุกคนเลย กรอบเลย
กรอบ เอาให้โทรศัพท์
กินแบบจุกๆไปเลย
เอาสู้ๆให้หน่อย
กินแบบจุกๆเลยนะทุกคน สุดยอดหอมทุกคนนะ ปีที่แล้วว่านั่นก็ซื้อกินหน่วยหนึ่งนะทุกคนปีนี้ซื้อกิน2หน่วย สมใจสาวพรคิดอยากดูนะ แซ่บแม่งบ่ บอกท่านผู้ชมดิว่า แซ่บมาก บอกเตี้ย
แซ่บมาก
เปิด เบิ่งคู่นี้นะทุกคนบัดนี้คู่นี้สิออก เพราะนั้นเอาแบบสองแบบเลยทุกคนเนาะอีกแบบหนึ่งสิสุกๆเลยแต่แบบหนึ่งแบบสิ กรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่า เป็นไงเอ่ยกรอบนอกนุ่มในแซ่บบ่ สุดยอดเลยสาวพรเนาะทุกคนอุ้ย แซ่บเลยตัวกรอบนอกนุ่มในนะ กรอบนอกนุ่มใน มันหวานดีเนาะ เกาภูทุกคน อาโตสุดยอดเลย
แบบน้ำก่อน ไอ้น้ำ นี่น้ำ
แบ่งกับสาวพร
มีน้ำ
เพราะนั้นกินหมดไปแล้ว
แกะน้ำให้หน่อย แกะน้ำ
กินที่ละของเจ้าเนี่ย ขออนุญาตนะทุกคนเด้อแกะน้ำให้ควายใส่หน่อยหนึง
แกะน้ำ
แกะน้ำให้เด็กน้อยขออนุญาต แซ่บหลายทุกคนเมนูนี่ สมราคาเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย ไปเบิ่ง เอาให้สาวพรก่อนสาวพรกินบ่ทันโอ้ผู้นี่น้ำไปเหลียวทุกคน นี่เห็นบ่ สุดยอดเลยผู้นี่ก็ได้โอ้ ปื้อเนาะ อ่ะ นี่ตัวนี้จากแหลวหน่อยนึงเลยนี่ ตัวนี้แข็งหมดเลยนี่ ตัวนี้เอาบ่เร็วๆนี่ อร่อยไหมพ่อใส่ นั่งดีๆนี่เหรอลูก <laughs> โอ้ แซ่บมันนัวป่านนี้บอกทุกคนเนาะ <laughs> ทุเรียน อิ่มยัง ฮะ อิ่มยังพอใจ เนาะ อิ่มยัง แล้วจมยากอีกเด้บัดนี้
กินอีก
เดี๋ยว
กินอีก เอาตัวนี้อ่ะจะเอาตัวนี้
เอา
เอาตัวนั้นบ่ โอ้ เนื้อเน้นๆเลยทุกคนเบ้ย เนื้อทุเรียนเนาะป๊าดโต
นี่คนนั้น
หมอนั่นก็หาสิซื้อกินเด้อทุกคนเด้อ
คนนั้นเนี่ย
หอมหวานมันที่หนึ่งทุกคนเลย แซ่บบ่พร กินบ่ปากบ่เว้าเลยทางนี้เอาอันนี้จงไว้ให้สาวพรหนึ่ง สองอันนี่สาวพรจองคนว่า
เดี๋ยวห้าม ไปแสะ
ของเต้านี่ของเต้าสองคนนี่พอใส่ ของแม่เจ้าได้นะ
เอาอยากกินหมด
เออไม่หมดหรอก <laughs> อย่าแต่มันหมด ญาติกันกินนะทุกคนนะ ป่านนั้นมันสิซื้อหน่วยเดียวหน่วยเดียวบ่อิ่มทุกคนนะ
ส่งไปยัง ส่งไปยังเอาไฟใส่อันนี้
ของแม่พร
ไว้ใส่
กินนั่นให้หมดก่อน
กินนี่ให้หมดก่อน พอใส่ต้องกินนี่ให้หมดก่อน ตุงามมะลินะทุกคนเนาะเฮ้ยสุดยอด
อยากกินหมด อยากกินหมด
งามสุดยอดเลยผม
อยากกินหมด
เออไม่หมดหรอกที่จงไว้ให้อยู่หรอก ปูใหญ่ๆ สุดยอดทุกคนนะเซฟ นี่ในมัน ปุ่น
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เอากินให้หมดนะ
แม่อิ่มแล้ว
ป่านนั้นมาสิเอาตัวนี้ตัวนี้ กินให้หมด
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มเลยทุกคน กินหมดไปจากอัน พอใช้กินหมดไปกี่อัน พอถามหมดไปกี่อัน
สมใจยัง
ต้องเป็นโตที่แบบ กรอบนอกนุ่มในมันสิแซ่บตัวแบบแหลวๆมันบ่ค่อยแซ่บปานใดทุกคน
นี่ไงกรอบนอกนุ่มใน แซ่บ
แซ่บ
ครับ
สุดยอดเลยทุกคนเมนูนี้แซ่บอีหลีเนาะ
อัน
สองอันนี้ จงไว้ให้สาวพรเนาะทุกคนนะเพิ่นกินไปแล้วสองอัน
ด้วยเซ็ตด้วย
โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่นั่นก็พาทุกคนมากินทุเรียนหมอนทองแซ่บๆครั้งแรกเด้อทุกคนเด้อบ่นั่นก็ยังบ่ได้ซื้อกินจักเทื่อเนาะนี่ก็เทื่อแรกเลยที่บ่นั่นซื้อกินเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อทุกคนผู้ใดที่เข้ามาเนาะฝากกดกระดิ่งกดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้บ่นั่นก็ขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคนคลิปนี้บ่นั่นก็ขอลาไปก่อนเด้อกล่าวคำว่า สวัสดีครับสบายดีเนาะทุกคนเนาะ